พี่ๆน้องๆนะคะแล้วก็ขออนุญาตเป็นพี่ๆน้องๆนะคะอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ผู้สนใจภาพถ่ายทุกท่านนะคะ อาจารย์วรนันท์ค่ะที่ได้นำภาพถ่ายของท่านเนี่ยค่ะมานำเสนอนะคะถ้าเกิดตัวดิฉันเองนะคะถ่ายได้อย่างนี้ก็คงแบบโอ้โหมีอาชีพอื่นแล้ว วันนี้ค่ะก็นับว่าเรามาถึงก้าวสำคัญที่ความตั้งใจอันนี้จะเป็นจริงไปได้นะคะก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทางบริษัททรูทางคุณประเสริฐเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอขอบพระคุณทางท่านนายกที่ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็ ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณคนโคราชทุกคนอาจารย์ทุกท่านเพื่อนเพื่อนถ่ายรูปทุกคนนะคะที่สนใจ แล้วก็ขอขอบคุณคุณ ทวีชัยจะได้เลยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วรนันท์เป็นอย่างยิ่งนะคะ อาจารย์กรุณาสละเวลากรุณาสละผลงานนะคะมาโชว์ให้ที่นี่นับว่าเป็นการ มีเมตตาจิตนะคะที่การที่จะให้ศิลปะที่อาจารย์รักเนี่ยเผื่อแผ่ไปถึงประชาชนคนไทยให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ ดิฉันก็หวังว่าจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดที่แสดงถึง CSR ของ True อย่างดีที่สุดนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมดิฉันถึงเชิญร้านกาแฟของคนไทยมาอยู่ที่นี่นะคะขอบคุณมากนะคะค่ะ
นะครับขอบคุณ
ปรากฏว่าแม่ค้ามันเยอะมากมันรกไปหมดวิธีแก้ เราใช้เลนส์28 135เราก้มต่ำ แพนในมุมสูงขึ้นนะครับคือแพนในมุมสูงขึ้นอย่างนี้มันก็จะทำให้ตัวเอกตรงนี้แล้วก็ท้องฟ้าเป็นฉากหลังนะครับคือบางครั้งเราต้องรู้วิธีแก้เกมเพราะว่าอันนี้เป็นร้านค้ามันรกมากนะครับเราก็แพนขึ้นข้างบนนะครับ ผมไปบรรยาย ตอนปี 1988 พอบรรยายเสร็จผมก็อยากจะถ่ายมุสลิมเราก็ไปเด็กนักเรียนชั้นประถมปีที่ 3 ซึ่งครูไม่มาสอนบอกครูว่าขอเด็กทั้งชั้นไปถ่ายที่มัสยิดกลางที่ยะลาเขาก็อนุญาต ขึ้นไปชั้นบนข้างล่างเขาทำพิธีกรรมทางศาสนาเราอย่าไปยุ่งเขาเมื่อขึ้นไปข้างบน สมมติด้านนี้เป็นหน้าต่างนะพวกเราดูให้ดีนะ เราก็เลือกเด็กการถ่ายภาพบุคคลที่สวย เด็กต้องผิวเข้ม ตาต้องกลมยิ้มต้องสวยนะครับเราก็เลือกเด็กคนนี้มาผิวขาวๆเราอย่าไปเลือกเขาเพราะไปเจอสีขาวมันจมหายหมดนะครับคือเนื่องจากผ้าคลุมเขาเป็นสีขาวเราก็เลือกแสงข้างหน้าต่างมาทางด้านนี้ รูปนี้ไม่ได้ใช้ไฟไม่ใช้อะไรใช้3ขาอย่างเดียว แล้วก็ใช้เลนส์มาโครนะครับก็คือว่า แสงมาเข้าด้านนี้แล้วก็น้องหันหน้ามายิ้มไปฮะ ส่งไปทั่วโลกนี่กินรางวัลเยอะมาก 50 รางวัลอย่างต่ำนะจากรูปเดียว แล้วก็หนึ่งในนั้นพวกเราก็คงรู้ว่าตั๋วเครื่องบินไปกลับรอบโลกหนึ่งที่นั่ง ปี 1990 จากรูปเดียว สมัยนั้นก็คือประมาณ 5,000 ปอนด์คือ 250,000 บาท เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว 1990 นะ ลำ ตะเกียง2ดวง ใส่เสื้อผ้าสีสี คันเบ็ด2คัน เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งกินข้าวเสร็จจะกลับมาถ่ายรูป ชาวบ้านก็เตรียมมา รูปนี้ใช้เลนส์ normal พระอาทิตย์ตกที่ตรงนี้นะ พวกเราดูให้ดี มาถึงชาวบ้านดีมากเลย แถวชนบท อำเภอชนบท เขาเตรียมตะเกียงให้เรือให้ คนใส่เสื้อสีให้คนตกปลาให้ คันเบ็ดให้หมด แต่ขาดเลย ขาดสายเอ็น ที่พวกเราดูอยู่คือเป็นไม้คันเบ็ดเฉยๆไม่มีสายเอ็น แล้วพวกเราดูออกไหมครับ ไม่ออก แล้วรูปนี้ เป็นรูปที่ได้รางวัลเยอะมากจริงก็คือไม่ต่ำกว่า 50 รางวัลเหมือนกันนะครับ จากรูปนี้ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ผมได้รางวัลที่2ของโลกในสิ่งแวดล้อมของโลก ซึ่งจัดโดยแคนนอนนะครับ แล้วก็สมัยเกือบ 15 ปีที่แล้วเนี่ยครับ เป็นรูปที่เป็นสไตล์แสงที่ผมชอบ คือมันจะดูนุ่มนะครับ แล้วก็เหมาะกับ ของที่น่ารักนะ อย่างเช่นพวกสัตว์พวกอะไรต่างๆที่ยังตัวเล็กๆเนี่ยมันดูน่ารักและหลับก็น่ารักนะฮะมันสำคัญอยู่ที่หน้าตรงนี้คือตัวเอกตัวนี้ ตอนนี้จะมีข้อแนะนำนิดนึงว่าพอเราใช้สีขาว เป็นไงมันแย่งมากนะครับ แล้ววิธีที่นั่นเนี่ยเราตรงนี้ต้องสว่างขึ้นนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจมไปนิดหนึ่ง เพราะรายละเอียดตัวเด่นคือตรงหน้าที่มันย่นย่น
บอกไม่ใส่เทคนิคเลยเนี่ย อาจารย์ยังเชื่อว่า prop เป็นเรื่องใหญ่กว่า เทคนิค object มันฮะยังเรื่องใหญ่กว่าเทคนิคหรือจริงๆ ถ้าไม่มีเทคนิคแต่ภาพไม่สมบูรณ์ก็
จริงๆแล้วภาพที่สมบูรณ์มันย่อมได้เปรียบกว่า ก็คือใน เวลาเราไปแสดงเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเราเซตอย่างนี้ฝรั่งรู้ว่าผมเซตไหม ถามท่านนายกว่าเราส่งไปเขายังไม่รู้เลยว่าอันนี้ไม่มีสายเบ็ดถูกไหมครับ แต่ผมได้รางวัลมา50รางวัลเนี่ยมันคืออะไร ก็คือเพราะว่ารูปที่เมื่อดูสมบูรณ์ไปได้เนี่ยมันก็คือรูปที่สมบูรณ์ มันย่อมได้เปรียบ จากรูปที่ไอ้ตรงนี้ไม่มีตะเกียง แล้วก็ไม่มีอะไรคนพายไปเนี่ยมันอาจจะสู้เรื่องรูปที่มีเรื่องราวสมบูรณ์ไม่ได้นะครับ ก็คือบางทีมันก็ดูดี แล้วก็ตะกี้ที่ผมตอบว่าจริงๆแล้วรูป ถ้า เราไปเจอถ้ามันสมบูรณ์เราก็ถ่ายเลยแต่ถ้าไม่สมบูรณ์เราไปเซตใหม่เพื่อให้รูปนี้เนี่ยโอ้ที่ชนบทมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันดูแล้วมันสวยมากทุกคนอยากจะมาเที่ยวมันก็จะ ดีกับสำหรับท้องถิ่นเรานะครับ
กิจกรรมแบบนี้ คงจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่ริเริ่มการจัดโดยทรูเองหรือแม้กระทั่งแขกผู้มีเกียรติหรือว่า คนที่รัก ใจรักการถ่ายภาพภายในเมืองโคราชนี้จะมาประสานงานช่วยกันทำให้ True Shop True Coffee แห่งนี้เนี่ยเป็นดั่งศูนย์รวมของคนที่ รักการถ่ายภาพแล้วก็ จะทำให้สังคมของโคราชเนี่ยมีความ เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็มีความน่าอยู่มากขึ้นในการที่จะถ่ายทอดข้อมูลความรู้ ในทิศทางเดียวกันนะครับ